นี่แหละครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับมวยรอบพันเอาเงินล้านนะครับชกกันในพิกัดน้ำหนัก 122 ฝ่ายแดงชัชชัย ดาบรันสารคามน้ำเงินเพชรสีทองนะครับส.ศักดิ์นรินทร์นะครับใน4ไฟหลังของชัชชัยรายนี้ก็แพ้เพชรศิลานะครับแพ้สู้ศึกมาชนะชาละวันแล้วก็ครั้งหลังชนะเข็มเพชรวอแพรนันน้ำเงินเพชรสีทองชนะอีสานเหนือชนะสถานฟ้าชนะเพชรน้ำหนึ่งนะครับแล้วก็ครั้งล่าสุดชนะน็อกเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ในยกที่4นะครับในยกที่4นี่เลยครับคู่เอกวันนี้
ครับมวยคู่นี้นะครับมาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศนี้ก็ถือว่าถูกคู่ถูกเวลาเลยนะครับแล้วก็ฟอร์มระยะหลังของทั้งคู่นั้นก็ถือว่าสดเลยครับชัชชัยนั้นอาวุธหนักแรงนะครับเพชรสีทองนี่อาวุธมวยจุกจิกกลับมาในภาคนี้นี่ถือว่าไฉไลครับแล้วก็เป็นอดีตแชมป์มวยรอบเหมือนกันครับ
นี่แหละครับในรุ่นนี้นะครับในน้ำหนัก122 ปอนด์นี่นะครับ ในอดีตนี่ยอดมวยเลยอ่ะ สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับแล้วก็มีฉมวกเพชร5พลังนี่7เส้นนะ7รุ่น9เส้นนะครับแล้วก็ตามมาด้วยก้องธรณีในรุ่นนี้นะครับแล้วก็มีทั้งแก่นศักดิ์สอเพลินจิตบุญหลายสอธนิกูลรุ่งเรืองเล็กลูกพระบาทเจริญทองเกียรติบ้านช่องสมรักนะครับสมรัก แล้วก็โชคดีนี่ตามมาด้วยยอดเพชรเพชรดีอะคาเดมี่อย่างนี้พระหัตถ์โล่เงินครหาสนะครับหรือแม้กระทั่งพยักน้อยคล่องผจญนะครับ
ครับ ไหว้ครูเสร็จแล้วครับคู่เอกของเรา
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับกรรมการอารันนุชกลาง ให้คะแนน3ท่านธงชัยทองเสวกปรวัตรแขกสินธรและพงษ์พัฒน์ว่องไวครับสำหรับคะแนนคู่ที่ผ่านมานะครับก็เอกฉันท์ทั้ง3เสียงนะครับ49-48นะครับจากกรรมการปรวัตรแขกสินธรธีรวุฒิศรีละครและสายยันเรือนเรืองครับ
นี่ครับ เวลาแห่งความตื่นเต้นครับที่ทุกท่านรอคอยครับคู่ชิงชนะเลิศ
แดงวันนี้หนุ่มมันก็ดี
อ๋อครับ
เซียนมวยโอ้โหเซียนมวยตอนนี้ไม่ต้องห่วงกระเป๋าหนัก
ครับ
เข้าตัวไหนก็ไปตัวนั้นน่ะกระเป๋าหนักและอัธยาศัยน่ารักตลอด
ครับ ครับ นี่ครับ วันนี้ดูประวัติคร่าวๆครับชัชชัย ดาบรันสารคามนะครับฝ่ายแดงนายกฤตยศ ภูนาคเกี้ยว22 ปีดาวดังเมืองดอกบัวครับเจ้าของฉายา มัจจุราชไร้เสียงครับดีกรีนี่โอ้รองแชมเปี้ยนมวยรอบ ใหญ่เหมือนกันเลยครับแต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าเขาจะมาคว้าแชมป์มวยรอบครับเดี๋ยวต้องดูครับหัวหน้าคณะผู้จัดการครับท่านร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลครับหรือว่าผู้กองรันสารคามอย่างที่พวกเราได้แจ้งครับโปรแกรมใหญ่เดือนหน้า 11 เมษายนที่มหาสารคามครับโดยท่านผู้กองลั่น แล้วก็มีทีมงานหนุ่มบางกะดีครับเมื่อกี้พี่หนุ่มบางกะดีก็ขึ้นไปถอดมงคลให้กับชัชชัยนะครับให้การสนับสนุนปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยดาบรันสารคามครับ ค่ายใหญ่เบอร์ต้นของจังหวัดมหาสารคามของภาคอีสานเลยครับ นักชกในดวงใจนี่ครับยอดมวยครับยอดมวยเข่าขุนเข่าเมืองมหาชูเจริญดาบรันสารคาม70 ครั้งชนะ50แล้วก็แพ้20 ครั้งครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรสีทอง ส.ศักดิ์นรินทร์ครับนายวิชัยอุบลบานครับ21 ปี จากชัยภูมิดีกรีนี่เคยเป็นแชมป์มวยรอบใหญ่เช่นกันครับแชมป์มวยรอบ CP เมจิเงินล้านหัวหน้าคณะครับคุณแมนเปลี่ยนขุนทศนะครับแล้วก็มีผู้จัดการกับผู้สนับสนุนก็คือคุณนรินทร์เทียมชัยบุญทวี ก็ตอนนี้ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส.ศักดิ์นรินทร์ครับนักชกในดวงใจนี่ยอดมวยอมตะตลอดการยอดมวย2แบบครับพี่มาศสามารถพยัคฆ์อรุณ75 ครั้งชนะ48แพ้25แล้วก็เสมอ2ครั้งครับ
เอาละครับคู่นี้ถือว่าถูกคู่เร้าใจนะครับโดยเฉพาะมัจจุราชไร้เสียงนะครับ ผมเข้าไปสอบถามในห้องพักนี่ถามว่าจะเอาแชมป์ไหมวันนี้ถึงจะไร้เสียงแต่เขาพูดชัดเลยนะครับว่าวันนี้แชมป์ คิดดูนะครับคงจะมั่นอกมั่นใจมากครับ
อ้าวไฟแดงชัชชัยนะครับน้ำเงินเพชรสีทองเมื่อกี้พูดถึงเรื่องสามารถเนี่ย
ครับ
อดีตแชมป์โลกในรุ่นนี้นะ
ครับ
ในน้ำหนัก122 ปอนด์ในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทไง
โอ้ครับ ครับ
ได้แชมป์ชนะลูเป้พินเตอร์
ครับ
แล้วก็ป้องกันได้ทีเดียวชนะฮวนคิดเมซ่าที่ประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ไปเสียให้กับเจฟเฟเนตที่ออสเตรเลียในรุ่นนี้แหละ
โอ้ครับ
122 ปอนด์นะครับของสภามวยโลก WBC
โอ้โหนี่ครับแหมข้อมูลที่ทรงคุณค่าเลยครับต้องขอบพระคุณคุณอาสมิงข่าวครับนี่ครับแฟนๆชื่นชอบเลยเอาตอนนี้ยกแรกอุ้ยมาย้ำฟันขาโอ้โห ชัชชัยมาวันนี้มาดูเลยครับเขาบอกเขาจะมาเอาแชมป์แต่เดี๋ยวต้องดูครับพี่อาลีเพราะว่าเพชรสีทองดีกรีก็แชมป์มวยรอบใหญ่เคยเป็นมาแล้วเหมือนกันครับ
มาดูว่าวันนี้จะมาดูเป็นพิเศษเลยนะครับชัชชัยเน้นฐานล่างด้วยแล้วก็หวดไปแรงๆหลายดอกหมัดซ้ายทิ่มตรงๆซ้ายกับขวาชิงกันออกนะครับจะไปรับเยอะก็ไม่ได้นะครับเพชรสีทองดูว่าความรวดเร็ววันนี้เอาดูแต่ว่ามีแข้งขวาสูงๆนี่คอยตวัดมาเหมือนกันครับ
นี่เลยครับแหมดูการมวยของแดงเนี่ยชัชชัยนะเหมือนใครรู้ไหม
ครับ
วันวิเศษแก่นนรสิงห์นะ
โอ้ครับ
นี่เลยครับ
โอ้โหอ่ะนี่ครับ มาอยู่ในช่วงหมดยกแรกมาพัก ทาง 30,000 บาทครับโดย JJ ปอซาวน่า JJ ปอไก่ชนพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นนะครับก็ร่วมสนุกกันครับก็เพียงแจ้งว่าเป็นแฟนรายการมวยทาง True4U ครับที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นเนี่ยจะให้ส่วนลดนะครับมิกเซอร์ 50% เลยครับร่วมสนุกกันครับต้องขอบพระคุณนะครับคุณจิ้น JJ ครับและวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับโตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดนะครับ21 โชว์รูม 19 ศูนย์บริการครับ 662 6555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่2นะครับเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับชัชชัยมีเตะขาแล้วก็ต่อยหมัดเพชรสีทองดูครับอาวุธมวยนะจุกจิกเหลือเกินครับเป็นมวยที่ชกยากคนหนึ่งแล้วก็เร็วด้วยโอ้โห มีหมัดขวานี่คอยบวกอยู่ตลอดเหมือนกันแล้วก็แข้งขวาก็เร็วครับ
อ้าวแดงชัชชัยน้ำเงินเพชรสีทอง อ้าวเคลียร์มาเพชรสีทองนะครับอรัญนุชกลางผู้ห้าม ชัชชัยขยับมาซ้ายเอ้าขาไปก่อน ยังไม่แม่มวยซ้ายต้องเข้าใกล้ แต่ว่าซ้ายอย่าตกนะเอ้าขาหวดล่างไปทีหนึ่งชัชชัย เพชรสีทองเอ้าขวาสูงกาดไม่ตกเอ้าซ้ายสวยแต่ไม่เข้านะครับชัชชัยแดงน้ำเงินเพชรสีทองเอ้าแดงชัชชัยซ้ายขยับไปเรื่อยเอ้า แม่เพชรสีทองเอ้าแทงไป
โอ้โหนี่ครับแม่เน้นเจาะฐานล่างโอ้ยมีศอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยมา โอ้โหต่อยกันแบบนี้5ยกแม่ครบหรือเปล่าครับโอ้โหดูครับ ขยับขยับเปิดเกมเลยครับชัชชัยแม่ปกติแกก็มวยบู๊มวยเดินทำเปิดเกมอยู่แล้วครับมาวันนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่งชิงชนะเลิศมวยรอบ5ดาวเงินล้านครับแม่บอกว่าวันนี้จะเอาแชมป์กลับไปฝากท่านผู้กองลันเลยครับชัชชัย
โอ้โหแต่ว่ามาถึงตอนนี้นี่ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่แล้วครับโอ้โหโชว์ความแข็งแรงนะครับบิดนิดเดียวนี่เททิ้งไปเลยนะครับชัชชัยแล้วก็เดินเบียดออกแข้งได้สวยๆนะครับสายนี่แรงทุกดอกเหมือนกันทั้งแข้งทั้งหมัดนะครับเบียดเข้าไปจะเน้นฐานล่างด้วยมาช้าไม่ได้นะครับเพชรสีทองนี่แข้งขวานี่โต้คืนทันควันเหมือนกันครับ
มืออย่าตกนะอย่าเอาโอ้โหถีบเท้าหลังนี่ กันยากมากเลยนึกถึงเชน้อยส.สิริพันธ์เลยนะครับ ถีบเท้าหลังนี่โคตรแกเอ้าขวาอีกแล้วโอ้หลวมไม่ได้นะแดงชัชชัยเอ้าเพชรสีทองแก สูงด้วยนะครับ เนี่ยด้วยแล้วก็ตีนหลังแกอัตโนมัติเลยอ่ะเอ้าติดตลอดชัชชัยเอ้าซ้ายซ้ายนิดนึงปลายยกขยับขยับปลายยก2แล้วนะครับเอ้าฐานล่างแม่ มาดูรู้สึกจะหลวมนะครับชัชชัยเพชรสีทองแก ตั้งไว้เลยปลายยกอีกนิดนึงนี่แหละครับชิงชนะเลิศนะครับ อ้าว ผู้ชนะก็รับเอ้าโอ้โครมเดียวเลย
Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกโอ้ยเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกรวมถึงเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่าง5ดาวขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมายกที่3นะครับออกมาเดินเร็วเลยนะครับชัชชัยเบียดเข้าไปมีออกแข้งปล้ำไหนตีเข่าเพชรสีทองนี่คอยตั้งรับนะครับอาวุธมวยนี่จุกจิกมาดูตอนนี้เริ่มจะปล้ำได้เบียดได้โอ้โหแต่เพชรสีทองนี่อาศัยเหลี่ยมนะครับบิดกระตุกแทงโต้คืนสวยๆเหมือนกันครับ
อ้าวแดงชัชชัยน้ำเงินเพชรสีทองชิงชนะเลิศ นี่แหละครับเอาแม่โอ้โหตีนกระเชิงลุยแล้วนะครับชัชชัยอยู่นอกไม่ได้นะครับเดี๋ยวขึ้นรถราไม่ทันแล้วอ่ะเอาต้องบูแล้วยกนี้อรันนุกลางนะครับเป็นผู้ห้ามเอาแกะแยกก่อนยกที่3นะครับผู้ชิงชนะเลิศมวยรอบ5ดาวเงินล้านเอา ชัชชัยเอาแทงไปเพชรสีทองถีบไป ชัชชัยซ้ายสวยดอกนี้ซ้ายเอาติดติดเอาหุกขวามาซ้ายไปเอาขวามาเพชรสีทองออกเอา ต้องบี้ตลอดนะครับชัชชัยเอาแหมลูกเร็วนะครับอยู่กับเพชรสีทองชัชชัยได้ลูกหนักยังดูดีดูดีนะครับนายปล้ำเอายังตีไม่ชัดกรรมการแกะแยกก่อน
โอ้โหดูครับแม่กรรมการอลันมาบอกว่ากลางเวทีกลางเวทีชัชชัยไปเข้าไป เดี๋ยวต้องดูครับ โอ้โหที่สำคัญผู้ชนะนี่เงินรางวัล 300,000 บาทจาก5ดาวครับธุรกิจ5ดาวและสำคัญเข็มขัดเกียรติยศด้วยครับเข็มขัดแชมป์มวยรอบ5ดาวเงินล้านอ้าวติดเข้าไปชัชชัยชัชชัย มาต้องลงทุนครับเราดูว่าลงทุนแล้วคุ้มค่าไหมครับพี่อาลี
โอ้โหโอ
โอ้ย้
ยโดนแข้งขวาไปเยอะเลยครับ
โอ้ โอ
โดนเข้าไป้ย้ำเข้าไปนี่เรียบร้อยเลยนะครับจุกครับ
โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห นี่แหละครับตีนขวานะครับล้วนๆเลยนี่แหละครับเพชรสีทอง ส.ศักดิ์นรินทร์นะครับ ชนะน็อกชัชชัย ดาบรันสารคามในยกที่3โอ้โห ตีนล้วนๆเลยนะครับไม่มีหมัดบังเลยอ่ะ โอ้โหดูนะครับโอ้โห the winner เลยทีเดียวโอ้โหสุดๆจริงๆนี่แหละครับ เพชรสีทองนะครับ ส.ศักดิ์นรินทร์โอ้โหมาเพื่อแชมป์มาเพื่อเอาแชมป์นี่ทีมงานมาเชียร์เยอะเลยทีเดียวนะครับวันนี้โอ้โหแล้วก็ประสบความสำเร็จเลยทีเดียวเดี๋ยวขอภาพช้ามาอีกรอบนึงเอามาดูนะครับลูกไหนนะครับถีบก่อนขวาเตะนี่แหละครับอ้าวยังถีบทีนึงก่อนเตะยัดไป1ดอก2ดอกโดนแขนนะครับ3ดอกแม่ นี่แหละครับโดนสะสมไปเรื่อย1แทง อ้าวถีบไปทีนึงแทงดอกนี้นะครับเอาเตะอีกดอกหนึ่งนี่แหละครับลูกล่างนี่โดน3โดนชุดใหญ่เลยอะเรียบร้อยเลยนะครับ โอ้โหชัชชัยโดนเข้าไปนี่เพชรสีทอง นี่แหละครับโอ้โหแกมาแบบเป็นยาตำราหลวงเลยว่างั้นเถอะ นี่แกก็เตะไปเรื่อยนะครับชัชชัยเข้าก็จริงนี่แกเตะบนเตะล่างแล้วก็เตะหน้าท้องเลยนะครับจุกแอดแอดไปเลยทีเดียว